น้าเอ็มสรุปแล้วน้าเอ็มบ่ได้ไปขอเลขนำองค์ปู่ฤาษีแม่นบ่คะงวดนี้
งวดนี้มีเหตุจำเป็น
ค่ะค่ะค่ะ
ฉุกเฉิน มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
การเดินทาง ปู่ฤาษีก็คือยกเลิก
ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนทิศทางไป บึงโขงหลง
ค่ะ ค่ะ
ไปหาปู่อือลือ
โอ้ไปหาปู่อือลือ
จะ เปลี่ยนแนวทางคือกัน
ครับ
แนวทางเลขก็มีการเดินทางกับเปลี่ยนแนวทางคือกัน
อืม
ไปสักการะไปถวาย องค์ปู่เพิ่น <coughs> ไปหาปู่ไปเยี่ยมเพิ่น เคยซื้อกับเพิ่นเอาไว้ว่าที่ ไปหาปู่เคยเป็นลูกเป็นหลาน ลูกสิไปหาสักมื้อหนึ่ง ก็มาดูอยู่ เพิ่นมาหาดู
ค่ะ
ยามใดสิมามันสิพ้นจากคำสาปแล้วมันโดนแล้วเด้บ่มาจักเที่ย
ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลาได้ไปก็ต้องได้ไปเข้าเฝ้าเพิ่น ไปคารวะสักการะเพิ่น ให้เป็นทางการว่าลูกหลานนี่ห่างเหินเกิน
ค่ะ
พอถึงเวลา พ้นจาก ตรงนั้นแล้วต้องได้ไป
ค่ะ
พอถึงไปแล้วก็เลยไป <coughs> ขอพร
ค่ะ
ใส่คำอธิษฐานจากจิตนั่นแหละ เขย่าเซียมซี
ค่ะ
ใส่คำอธิษฐานนี่คือบ่ได้ใส่คำอธิษฐาน เกี่ยวกับของอยากได้
ค่ะ
ใส่คำเกี่ยวกับส่วนตัว เรื่อง <coughs> สุขภาพ เรื่องการงาน ยกเว้น โชคลาภ
ค่ะ
แล้วแต่เพิ่นสิให้หรือบ่ให้มันอยู่ขึ้นกับบุญ
ค่ะ
บุญกับอานิสงส์เก่าเฮาที่เคยร่วมกับเพิ่นมาก่อน เพิ่นสิให้หรือบ่ให้ก็บ่ได้ขอเพิ่นอันคันเพิ่นให้แสดงว่ามีบุญสัมพันธ์ว่าเฮาลำบากหรือบ่ลำบากคันเห็นแบบนี้เพิ่นก็สิ จุดประกายให้เฮาได้คือกัน
ค่ะ
มันไม่จำเป็นที่ต้องไปขอก็ได้ถึงเวลาจุดประกายตรงเนี้ย ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนสร้างเอามาไว้ก่อนหรือไม่ ถ้าสร้างมาแล้ว มาพบนี่บ่ได้สร้างแต่อาศัยบุญเดิม
ค่ะ
แบบนั้นก็มี แต่ปรากฏว่าไปครั้งนั้นคือไม่ได้สื่อสารอะไรเลยคนเยอะ เราไม่จำเป็นต้องไปสื่อสารไม่ต้องไปทำเรื่องการเรียกวิชาเรียกครูบาอาจารย์หรือ ไปทำพิธีการอัญเชิญอะไร เข้าไปคารวะหรือขอพร ไปเขย่า
ค่ะ
คำอธิษฐานแรก ครั้งที่หนึ่ง เขย่า <coughs> ได้25อันนี้บอกได้เนาะบอกไปแล้วไม่
ค่ะ
ครับ
ถามก็ได้ <laughs> ครั้งที่สองคำใช้คำอธิษฐานเดิม ได้25
ครั้งที่สองก็ได้สองหาคือเก่า
จ้ะครั้งที่สาม
อืม
คำอธิษฐานเดิม
ค่ะ
ได้25
ปาด
คนอื่นไปเยอะๆได้2ครั้งครั้งที่3เปลี่ยน
ค่ะ
ที่บางคนก็ได้อย่างละครั้ง
อืม
แต่ตัวเอ็มได้3ครั้งตัวเดียวกัน
อืม
เสี่ยงเซียมซีนะครับ
เสียงซิมซี่เอาเขียนปู่อือลือ
ถูกต้องจ้ะ ปู่อือลือ
ออ่าง สระอือ ออ่าง
จะบอกเพิ่นเขาอัน FC เพิ่นสิว่าเฮาปึก
บ่ย่านเขียนผิดเพิ่นบ่ว่าปึกดอก
บอกกันก็สิว่าเฮาปึกเด้
<laughs> ว่า
บ่ย่านเขียนผิดจังซี่เด้เนาะลุงเนาะ
เออ
จ้า
ปู่อือลือปู่อือลือ
สระอือเบิด สิว่าอื้อ
ป๊าดเป็นอิหยังเขาเอิ้นเป็นหยังนี่ลุงเป็นปาฏิหาริย์บ่สามเที่ย
3เทื่อ
เลขตัวเดียวกัน
อันนี้
ใช้คำอธิษฐานเดิมไม่เปลี่ยน
หมด ค่ะ
มันบางคน3คำอธิษฐานนะ
อืม
เขย่า3ครั้งก็3อธิษฐาน
ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ได้
แต่อันนี้อธิษฐานคำเดิม
เป็นปาฏิหาริย์เด้เนาะ
เป็นปาฏิหาริย์ได้
แต่ไปอ่านใบนั้น ตรงกับคำถามคิดเอาไว้ในใจไว้แล้วที่พูดต่อหน้าท่าน
ค่ะ
เป็นทุกคำถามเลย อันเดียวกันเลย
ค่ะ
ก็เลยว่าป้าคือแม่นแต่
ค่ะ
คือเฮาถามไว้อยู่ในใจเนี่ยอธิษฐานแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันอยู่ในใจเฮาแล้ว
ค่ะ
จังสิปล่อยจังสิเขย่า
อืม ครับ
พอไปอ่านเมืองแล้วมันตรงเบิดเลยคำที่เฮาอธิษฐาน
อืม
ก็เลยว่าแปลก
ขนคิงลูก
ว่าแปลกเลย ถึงได้3เทื่อ
เขย่าสามเที่ยก็ได้โตเดียวกัน
แม่น
แต่ว่าลุง
ไปลงรถครั้งแรกเข้าไปในหม้องสถานที่เพิ่นลงครั้งแรก สิเมื่อย ขาอ่อนสั่น
ค่ะ
ก็จั่งคนหิวข้าวนี่แหมบ่ได้กินข้าวเที่ยงมาจั่งซี้แหม
ค่ะ
ครับ
เป็นลอยไปเลย รู้เลยว่าการสัมผัสของเราน่ะถึงเพิ่นแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราบ่ได้ปล่อยตัว
ค่ะ
คนมันหลายเราบ่แสดงออก
ค่ะ เก็บความรู้สึกไว้แม่นบ่คะน้าเอ็ม
แม่นเก็บอาการไว้ซะก่อน คันเราปล่อยปึ๊บมันได้หลายๆมุมหลายๆแง่หลายๆความคิด โจมตี มุมคิดดีก็ดีมุมคิดบวกก็บวกลบก็ลบ
ค่ะ
ครับ
เราเอาตัวเป็นปกติของเราดีกว่าให้มันอยู่ในมาตรฐานของเรา
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราใช้มาตรฐานของเราปกติเราไปเจอจุดๆนั้นปุ๊บ อาการเปลี่ยนไม่ผิดมันผิดปกติทันทีนั่นแสดงว่าอาการผิดปกติจากตัวตนของเรา เราต้องคุม มิฉะนั้นคนหลายๆเขาสิมองเรา หลายๆมุม
ครับ
ต้องเอามุมต่อของเป็นหลักดีกว่า ไปแบบไหนคุณไปในฐานะอะไร ไปรับองค์หรือไปทรงเจ้าเข้าองค์หรือไปรับอีหยังต้องเบิ่งต่อของพร้อมเด้ไปฐานะการละอีหยังอันนี้ไปในฐานะลูกศิษย์ลูกหา
อืม
ค่ะ
เป็นลูกหลานเพิ่น ไปก็ปึ๊บไปกราบไปไหว้ลูกมาแล้วเด้อปู่เด้อหลานมาแล้วเด้อมาเยี่ยมแล้วจังซี่นะคือเด็กน้อยมาเยี่ยมผู้เฒ่าจังซี่นะ
ค่ะค่ะ
บ่แม่นว่าไปแล้วสิมันบูดหวาดโวยวายไปของเขานะบ่แม่น
ค่ะค่ะ
เฮาไปหม้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต้องให้เกียรติอย่าแสดงอาการแบบนั้นไม่ถูก
ค่ะ
ต้อง
อันนี้มุมมองของเอ็มเด้อ FC ทุกคน
อืม
ค่ะแต่ว่าปู่เพิ่นก็ให้เนาะ
อะไรมุมมองคนอื่นน่ะบ่รู้แต่อันนี้มุมมองของเอ็มก็คือ มุมมองเป็นการที่ว่าให้เกียรติและความเคารพศักดิ์สิทธิ์สถานที่นั้น
ค่ะ
เราไม่ไปก้าวก่ายไม่ใช่ว่าเราจะนู่นนี่นั่นว่าเรามีองค์หรือมีทรงไม่ใช่เราจะไม่ขอเอาตรงนั้นมาเป็นตัวประกันตัวเราเอง
แต่ว่าปู่เพิ่นให้
ครับ
ปู่เพิ่นให้น้าเอมนี่คือให้ในนามให้หลานแม่นบ่ค่ะให้หางเดียวเนี่ย
ก็ถือว่า ให้น้ำให้ลูกให้หลานก็ได้ ตัวนี้
เขย่าสามเที่ยนี่ซิมซี่ก็ขึ้นหางเดียวคือ52รอบแรกก็52รอบที่สองก็52รอบที่สามก็52พี่น้องเอ้ย
จ้า
บ่มีหม่องสิเว้าแล้วนะคะ คล้ายๆว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะอยู่ปู่อือลือจังหวัดหนองคายแม่นบ่ค่ะ
บึงกาฬ
เออบึงกาฬ
อยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับ
จ้า
คนหลายค่ะ
เพิ่นไปคารวะนะครับนายเอ็มเพิ่นไปคารวะ
น้าเอมคนหลายบ่ค่ะ
ถามว่าหลายบ่มื้อที่ไปนั่นบ่ทันหลาย บ่ทันหลาย บ่ได้ไปหม้องไอ้บ่ได้ไปเกาะเด้ไปหม้องที่เพิ่นอยู่ข้างเทิง
ค่ะ
ไม่ได้ไปอยู่ไม่ได้ไปเกาะ
ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ
ได้จ้ะ
ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับเด้อพี่น้องท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ สำหรับตัวเลขที่นนทิยาเพิ่นเขียนให้ที่ว่าทางช่องเขาเขียนมาโชว์ให้พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นการเพิ่นเสี่ยงเซียมซีนะครับโดยเพิ่นตั้งจิตอธิษฐานเสี่ยงเซียมซี คำอธิษฐานของเพิ่นครั้งแรก เพิ่นก็ได้เลขออกมาคือเลขหมายเลข25นะครับหรือว่า25นะครับคำอธิษฐานครั้งที่สองเพิ่นเสี่ยงครั้งที่สองนี่ เพิ่นก็ได้เลข25คือเก่านะครับหมายเลข25คือเก่า นะครับ เทื่อที่สามนี่เพิ่นก็คำอธิษฐานเพิ่นก็แบบเก่าเพิ่นก็ได้หมายเลข25คือเก่านะครับแต่ว่าแอดมินก็ได้เขียนเฉพาะตัวเลขนะครับบ่ได้เขียนว่า อธิษฐานครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามนะครับพี่น้องอาจสิงงนะครับเด้ออันนี้คือทำความเข้าใจกับพี่น้องทั้งช่องของเขาที่ติดตามมารับชม ในแนวทาง เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาของเขานะครับเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวพี่น้องว่าพี่น้องสิเชื่อส่ำใดศรัทธาส่ำใด อันนี้ก็อยู่ที่ตัวบุคคลนะครับพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อนะครับเดี๋ยวเราหันมาฟังคุณเอ็มเพิ่นเว้าต่อนะครับ
จ้ะ ย้อนข่าวเรื่องขังก่อน
ค
ที่ว่าให้951บ่
951ค่ะคลิปแรกนะคะ
จ้า จ้าคลิปแรก951คลิปที่สองเป็น52 เล่นขึ้นเล่นลงมันขึ้นมันลงเห็นบ่51กับ52
ค่ะ แต่ว่าจะเขียนลงในนี่นำอยู่ว่าคลิปแรกเพราะว่าบางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นนะคะคลิป
จ้า
ครับ
แม่น
แรก
เพิ่นอาจสิบ่เห็นที่ไปที่มา
คลิปแรกเป็น951
จ้า951คลิปแรก
คลิปแรก
คลิปที่สอง25
ค่ะ
สองสถานที่
คนละสถานที่
จ้า
ครั้งที่หนึ่งอันนี้ครั้งที่สองอันนี้คือครั้งที่สาม
3กับ3ใน2เนี่ยนะ
เขียนผิด
นี่สิออกครั้งที่2บ่
แม่น ครั้งที่สองจบเลย
นะคะคลิปแรกนะคะคลิปแรกที่นนทิยามาสัมภาษณ์น้าเอมเพิ่นให้แนวทางไปหางเดียวคือ951นะคะ รู้สึกว่าเพิ่นไปสื่อสารกับ ผีหน้านะคะผีหน้าเพิ่นให้951รู้สึกว่าจะเป็นผีบ้านให้30แน่นอนน้าเอมเนาะ
ถูกต้องจ้ะ
ถ้านนทิยาจำบ่ผิดเดี๋ยวเขียนกันค่ะ
จ้ะ
คลิปแรกลงไปเพิ่นให้951กับ30นะคะอันนี้เป็นคลิปที่สองคลิปที่สองโค้งสุดท้ายปู
คือเลย
อือลือน้าเอ็มไปสื่อสารกับปู่อือลือไป อยู่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเพิ่นเสี่ยงซิมซี่ขอนะคะ ครั้งที่หนึ่งให้25นะคะครั้งที่สองก็ให้25ครั้งที่สามก็25นนทิยาว่าเป็นปาฏิหาริย์นะคะ ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
จะว่าปาฏิหาริย์ก็ได้นะครับหรือที่ว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อก็ได้นะครับ
จ้ะ
คำว่าเหลือเชื่อนี่คือมันเหลือออกจากความเชื่อของเฮาไปแล้วจังซี่นะครับคำว่าเหลือเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เคยมีเลยเนาะแบบนี้เนาะ
แม่นเพราะว่าปกติพูดไปแล้วนะคำอธิษฐานนี่คนของเราบ่ได้ยินดอกแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองบ่เห็นเพิ่นได้ยินนำเราเว้า
ค่ะ ค่ะ
เขาถึงได้ปรากฏออกมาเป็นแบบนี้บางเที่ย คนเราน่ะชีวิตของเรามันเดินได้หลายทางเนาะ
ค่ะ
ดวงแต่ละคนมันบ่คือกัน แต่ว่าคำอธิษฐานแต่ละคนก็บ่คือกัน คำอธิษฐานนี่บางเที่ยเป็นไปได้หรือไม่ได้มันน้ำหนักแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
คำขอพรของคุณ น้ำหนักไปได้ขนาดไหน มันจะพอที่จะให้ได้ไหม ท่านจะพอที่จะประทานพรทรัพย์ได้ไหมหรือไม่
ครับ
มันอยู่ขึ้นกับส่วนบุคคลด้วยว่าคุณสร้างอะไรมาเยอะ คุณทำอะไรมาเยอะ บาปบ่บุญบ่ ทำไว้หลายบ่หรือ balance กัน
ค่ะ
บาปแน่บุญแน่เพิ่นก็จะให้เป็นบางอย่าง
ค่ะ
เพิ่นสิบ่ให้เบิด ตามที่เธอขอแบบนี้นะขอ4อย่าง เพิ่นสิเบิ่งกำลังก่อน กำลังคุณสร้างมาอีหยังแน่4ข้อที่เธอขออาจจะได้ให้อยู่ข้อหนึ่ง อีก3ข้อที่เหลือ ก็สามารถให้เพราะว่ามันเกินกำลังโตต่อของ
ค่ะ
แบบนั้นแต่อันนี้มันเป็น ใช้คำอธิษฐานให้มันพอดีมันก็เลยลงโตแบบนี้ ว่า ชีวิตของลูกมันเดินทางแบบนี้มันเหมาะบ่ คันมันเหมาะครั้งที่หนึ่ง ลูกขอให้ได้ลูกใบนี้นะเด้อ จังเสีย เขย่า กระตกออกมาแบบเป็นนี้ครั้งที่หนึ่ง25ครั้งที่สองชีวิตของลูกจะดำเนินการแบบนี้สิได้ไปต่อได้บ่จังซี่นะใช้
ครับ
คำอธิษฐานเดิม
ครับ
ว่าลูกสิไปได้บ่ ถ้าไปได้ก็ขอให้ มันตรงกันกับครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ปรากฏครั้งที่สองออกมาเป็น25เหมือนเดิม
ค่ะ
ครั้งที่สาม ใช้คำอธิษฐานเดิม ขอให้ ตรงกับครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองถ้าเป็นไปได้กับที่ลูกขอ ปรากฏว่าครั้งที่สามเหมือนกันกับครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สอง อันนี้แล้วแต่พิจารณญาณในการฟัง และรับชม
ครับ
นะคะ
ที่ขอทั้งหมด3ครั้งเนี่ยมัน บังเอิญ
บังเอิญตรงกัน
ใช่มันบังเอิญมันตรงกัน
กับ
หรือท่านหรือปู่อาจจะชี้ให้ก็ได้จับให้ก็ได้
ค่ะก็ขอบคุณน้าเอมหลายๆนะคะเด้อที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอให้
จ้า จ้า
FC ทางช่องของเฮาโชคดีน้ำน้าเอมจะได้ร่วมทำบุญสร้างกับน้าเอมนะคะน้าเอมไปไสก็ขอให้ FC โชคดีน้ำจะได้ร่วมสร้างทำบุญกับน้าเอมนะคะมีแต่คน ชมเชยว่าน้าเอมเป็นคนอัธยาศัยดี เว้ากับบ่แพงบ่แพงแนวทางเว้าดีทุกอย่างนะคะบ่ได้มีแต่ขอชมเชยนะคะบ่มีการตินะคะ
จ้า
ขอบคุณน้าเอมให้ FC โชคดีนะคะเด้อลุงเฮงเว้าหยังบ่ค่ะ
บอกครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ